สวัสดีเจ้า นี่ช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า กะวันนี้เฟิร์นอยู่ที่วัดกู่ผาลางนะเจ้า กะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมผู้ชมพอเนาะ กะเดี๋ยวเฟิร์นก็จะขึ้นไปปุ้นนะเจ้า จะพาขึ้นไปนะเจ้า นี่เฟิร์นจะอยู่ บนภูเขาแห่งลูกนึงนะเจ้า นี่จะเป็นวัดกู่ผาลางนะเจ้า วัดกู่ผางลาง ตั้งอยู่ที่อำเภอจุนนะเจ้า จังหวัดพะเยา นะเนาะ กับบริเวณรอบข้าง กว้างขนาดนะเจ้า จะเป็นวัดกู่ผางลาง ขึ้นอยู่กับตำบลห้วยข้าวกำนะเจ้า อำเภอจุน จังหวัดพะเยา ที่เฟิร์นอยู่ชั้นล่าง บนภูเขาลูกที่สองนะเจ้า ปุ่นภูเขาลูกแรก ปุ่นลูกแรกเฟิร์นยืนอยู่นี่ลูกที่สอง ปุ่นลูกที่สามนะเจ้า จะบริเวณรอบนี่กะ จะมีภูเขา มีเป็นภูเขาสองสามสามภูเขาเนาะ ขึ้นมา ก็เขาทำพระพุทธเจ้า อย่างสวยงามนะเจ้าบริเวณนี่น่ะ ทางของปุ้นก็จะขึ้นไปพระธาตุนะเจ้า แต่เดี๋ยวเฟิร์นจะขึ้นไปทางนี้ มีสามเขาสี่เขา ปุ้นถาดบนปุ้นก็จะเป็นเขาที่สี่นะเจ้า อันนี้อันนี้จะเป็นเขาที่สามมุ่น ปุ้นนะแหลมๆน้อยๆนะจะเป็นเขาที่สี่ ก็มีภูเขาสี่ภูเขาเนาะเป็นชั้นๆบริเวณรอบด้านก็ จะเป็นป่าสงวน นะเจ้าเดี๋ยวเฟิร์นจะจะขึ้นไปเนาะจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมพอเนาะ เดี๋ยวเจ้า ท่านเขาก็กำลังจะแปลง จะแปลงไอ้ ตีไว้ พระพุทธรูปพระเจ้า เนี่ยเจ้า ก็เฟิร์นพาขึ้นไปเนาะ ขึ้นบันไดเนี่ยไป สิบ เนี่ยเจ้าบริเวณรอบด้าน มันจะเป็น ธาตุนะเจ้าของสงสัยจะเป็นของ พระ ก็จะมีเป็นอันนี้ไว้เนี่ยนั่นนะเจ้าเพิ่นก็อุปถูกนะ นะ เขาห้องอย่างกับบ่ฮู้ ฮู้จักแต่อุปถูก ถ้าอุปถูกก็จะบ่อู้แล้วเนาะ เนี่ยเจ้าก็บริเวณรอบด้านเนาะ สองด้าน เพิ่นมากลางวันนะเจ้า โอ้ตะกี้ฮ้อนฮ้อน ตะกี้นี่เฟิร์นมาออกจากบ้านนะฝนตก พุ่นนะเจ้าบ้านเฟิร์น พุ่นที่มีฝนพุ่น จะมาเพ่ฝนซ้ำบ่มี เจ้าจะเฟิร์น พาเดินขึ้นไปเนาะ เดินขึ้นไปชมวิวข้างบน เฟิร์นมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมพอเนาะ อืม ตรงนี้ก็จะเป็นโกด เนี่ยเจ้า สวยงามขนาดเลย อืม บันไดก็จัดหนักนะเจ้า ขึ้นมาเกือบบพด ก็ขึ้นมาจนได้ละ นี่ถึงแล้วสาธุสาธุสาธุ อืม นี่จะเป็นดอยที่สามนะเจ้า ปุ่นดอยที่สี่ เฟิร์นอิด <laughs> นะเจ้าวิว มุมสูงนะเจ้า ก็ วัดกู่ผางลางเนาะ เฟิร์นมาอัปเดตให้พอ เวลาประมาณนี้ค่ะ บ่ายโมงกว่าๆนะเจ้า เนี่ย ตรงพูดก็จะเป็น บ้านห้วยข้าวกำนะเจ้าตรงนั้น จะเป็นตลาดปุ้นบ้านเฟิร์นที่ฝนตกปุ้นนะเจ้า กะไกลจากบ้านเฟิร์นมาสิบกิโล เนี่ยแต่เจ้าเขามีงาน มีงานบุญงานอะไรอย่างเนี้ย งานถวายเทียน เฟิร์นบ่ทันได้มา นะเจ้า สาธุ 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 มุมไหนก็งดงาม นี่จะเป็นธาตุเก่านะเจ้า ห้าสิบหกสิบปีละ ห้าสิบปีละ ที่เขาสร้างมาเนี่ยนะ ห้าสิบหกสิบปีแล้ว ได้ยินตู้ว่าอันนะ แต่ตั้งลุมพันแท้ เขาสร้างใหม่ นี่จะเป็นอันเก่านะเจ้า ปุ้นอันที่สี่ เขาที่สี่ เดี๋ยวเฟิร์นก็จะพาไปเนาะ เจ้า ทาง ทางเส้นนี้กะ ที่อ้อมลงไปตะกี้นะเจ้า ก็ไปพดปุ้นนะ เนี่ย ก็รอบด้านก็จะเป็นแบบเนี้ย เนี่ย นี่ก็จะเป็นทางลง นะเจ้า ก็จะเป็น ภูเขาเนาะ อันนี้ สูงสุดแล้ว ภูเขาลูกที่สี่เนี่ย สูงสุดละ นะเจ้า งดงาม วิวสวยสวย เฟิร์นก็อยู่บนสุดแล้วนะเจ้า ทั้งลมก็จะเป็นหมู่บ้าน เป็นอำเภอจุนนะเจ้า เนี่ย เฟิร์นกับพาขึ้นมา ลูกที่สี่เนาะ เฟิร์นพามาอัปเดต เพราะว่าเมื่อ สามเดือนที่แล้ว เฟิร์นนั่นไปแล้ว โอ้นี่เปิดอยู่ ทุกทีเฟิร์นมา เขาไม่ได้เปิด โอ้ เอามาอยู่อย่างนี้นะ ฮะ เอามาอยู่อย่างนี้นะนะฮะ ฮะ ฮะมาอยู่อย่างนี้นะฮะแม่ไปไหน ฮะแม่น้องไปไหน โอ้ยแม่น้องไปไหนเนาะ ฮะ ห้องหาแม่โทษทั้ง แม่ไปไหนอะ พุ่นหันเปิดอยู่นะเจ้า สุมาเตอะ ขอขึ้นไปพอกำ ขอขึ้นไปไหว้พระกำเนอ สาธุ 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 พุ่นนะเจ้า อืม มีพระสงฆ์อยู่นะเจ้า พระสงฆ์ก็ทำความสะอาดอย่างดีเลย นี่จะอยู่ทางบนนะเจ้านี่ ของวัดกู่ผาลาง พุ่นนะเจ้าเหมาะเหมาะ วิวเหมาะขนาด ขึ้นมาชั้นบนนี่โอ้โห ตรงพุ่นก็จะเป็นไอ้ บ้านกิ่วแก้วนะเจ้า และนี่เฟิร์นก็เดินอ้อมมาทางหลังเนาะ วิหารหลังนี้ก็สร้างมาห้าสิบหกสิบปีแล้วนะเจ้า โอ้โหลมพัดเย็น เย็นสบายเลย โอ้โห ฝนก็กำลังจะตกนะเจ้าตั้งเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเฟิร์นถ่ายเสร็จเฟิร์นก็ต้องรีบปิกบ้านนะเจ้า เนี่ยวิหารวิหารเก่าแก่ ห้าสิบหกสิบปีแล้วนะเจ้า อืม วันนี้เฟิร์นก็มาอัปเดตให้พอแล้วเนาะ มุมสูง นะเจ้าสูงขนาด พุ่นนะเจ้าตีนดอยพุ่น พุ่น หันภูเขาสูงพุ่นเลยอะ เจ้า สวยงามมากเลย เย็นสบายเฟิร์นชอบมากเลยข้างบน ก็วันนี้เฟิร์นก็ มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมพอแล้วเนาะ เดี๋ยวเฟิร์นจะถ่ายมุมสูงให้พอเนาะ มุมสูงอย่างสวยนั่น เนี่ยเจ้า วันนี้ก็เฟิร์นก็เดินลงมาแล้วเนาะ อืม ก็ คลิปนี้เฟิร์นก็ขอจบตัวอีนะเจ้า ฝนก็กำลังจะมา ฟ้าฝนนักขนาด กำลังตั้งเข้ามาเลยนะเจ้า ฝนกำลังตก ขอบคุณที่รับชมช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า จะได้กับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวเฟิร์นสักหนึ่งช่องนะเจ้า ขอบคุณเจ้า